คนแรกนะคะมาจาก The Movie ยุค 90 ค่ะ นั่นก็คือคุคุจากนครมายนะค่ะ จาก movie ตำนานสุริยะกษัตริย์นะคะ ซึ่งเรื่องย่อของ movie ภาคนี้นะคะ ก็มีประมาณว่าช่องอุโมงค์มิติกาลเวลาของโดราเอมอนนะคะ เกิดข้อขัดข้องทำให้ช่องอุโมงค์ไปโผล่ที่นครมายนะนะคะ มันก็เลยทำให้โดราเอมอนและโนบิตะได้รู้จักกับเจ้าชายดีโอค่ะ ที่มีหน้าตาเหมือนกับโนบิตะเป๊ะๆเลยค่ะแต่ที่แตกต่างกันก็คือนิสัยนะคะ ซึ่งเจ้าชายทีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะ ชอบใช้กำลังแถมยังพูดจาไม่ค่อยดีอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เจ้าชายทีโอก็ยังเย็นชากับคุคุ ซึ่งเธอก็เป็นเหมือนกับคนที่คอยรับใช้เจ้าชายอีกด้วยค่ะหลังจากที่สองหนุ่มหน้าเหมือนได้เจอกันแล้วนะคะ โนบิตะและเจ้าชายดีโอก็ได้สลับตัวกันค่ะ เมื่อโนบิตะได้สลับตัวเป็นเจ้าชายดีโอนะคะ ก็ได้พบกับคุคุค่ะ โนบิตะก็อ่อนโยนกับคุคุมากๆเลยนะคะ ซึ่งนอกจากจะทำให้คุคุแปลกใจแล้วนะคะ โนบิตะก็ยังทำให้คุคุมีความสุขมากๆอีกด้วยค่ะซึ่งแต่เดิมทีนะคะคุคุเองก็ดูเหมือนว่าจะชอบเจ้าชายทีโออยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อเจอเจ้าชายทีโอที่เป็นโนบิตะแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้เธอรู้สึกชอบเจ้าชายทีโอคนนี้มากๆค่ะ พี่นิกเองนะคะ ก็แอบประทับใจนิสัยจุดนี้ของโนบิตะเหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นอกจากคุคุจะชอบโนบิตะแล้วนะคะ โนบิตะเองก็ดูเหมือนว่าจะปลื้มคุคุเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเธอน่ารักและใจดีเหมือนชิซุกะค่ะ พี่นิกว่าโนบิตะกับคุคุเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาจีบกันเยอะเลยนะคะ เพราะดูเหมือนว่า2คนนี้จะจูนกันติดง่ายมากๆเลยค่ะ มาถึงคนที่2นะคะ เธอก็คือมังเงสึมิโยโกะค่ะ ตัวละครสาวผมสั้นที่พี่นิกชอบมากๆเลยนะคะ จาก movie ตะลุยแดนเวทมนต์และ7ผู้วิเศษค่ะ เนื้อหาโดยรวมทั้ง2ภาคนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คือโนบิตะใช้ตู้โทรศัพท์สมมุติเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกของเวทมนต์นะคะ มันก็เลยทำให้พวกโนบิตะได้พบกับมิโยโกะค่ะ เมื่อปีศาจจับพ่อของมิโยโกะไปยังดาวปีศาจนะคะ พวกโนบิตะและมิโยโกะจึงตัดสินใจไปดาวปีศาจเพื่อช่วยพ่อของมิโยโกะค่ะ และเพื่อที่จะฆ่าเจ้าแห่งปีศาจอีกด้วยค่ะ โดยมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ระหว่างโนบิตะกับมิโยโกะนะคะ ก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นตั้งแต่เริ่มออกเดินทางไปยังดาวแห่งปีศาจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลอบมิโยโกะนะคะ ที่กำลังนั่งร้องไห้นะคะคำสัญญาแล้วก็การให้กำลังใจของโนบิตะนะคะ ที่มอบให้กับมิโยโกะนะคะ มันก็ทำให้มิโยโกะรู้สึกดีมากๆค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ก็สามารถช่วยพ่อของมิโยโกะได้สำเร็จ และปราบปีศาจได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ ในภาคต้นฉบับนะคะ ก่อนจากกันของมิโยโกะและโนบิตะนะคะ ก็ได้มีการนั่งปรับทุกข์ของสองคนนี้ด้วยนะคะ ฉากนี้มันก็ทำให้พี่นิกรู้สึกว่ามิโยโกะเนี่ยรู้สึกดีกับโนบิตะมากๆค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าทางฝ่ายโนบิตะจะรู้สึกเหมือนมิโยโกะหรือเปล่านะคะ ถ้าสองคนนี้นะคะได้สานสัมพันธ์กันต่อก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้นะคะ มาถึงสาวคนที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเคลมจังค่ะ จาก movie บุกเบิกอวกาศค่ะ ซึ่งเนื้อหาย่อๆของ movie ภาคนี้นะคะ ก็มีประมาณว่าเสือในห้องของโนบิตะ ดันไปเชื่อมต่อกับประตูยานอวกาศของโรพอค่ะ มันก็เลยทำให้พวกโนบิตะได้รู้จักกับโรพอนะคะ รวมถึงเคลมจังน้องสาวของโรพออีกด้วยค่ะ เมื่อพวกโนบิตะและโดราเอมอนอยู่ในดาวของโรพอนะคะ ก็จะมีพละกำลังที่มากมายมหาศาลเหมือนกับซูเปอร์แมนค่ะ มันก็เลยทำให้โนบิตะและโดราเอมอนกลายเป็นฮีโร่ของดาวดวงนี้ค่ะ เคลมจังนะคะที่ประทับใจในตัวโนบิตะอยู่แล้วนะคะ ยิ่งชอบโนบิตะเข้าไปอีกค่ะ และเธอก็ยังเคยพูดนะคะว่าไม่อยากจะให้ประตูยานอวกาศที่เชื่อมต่อกับเสือในห้องของโนบิตะหายไปเลยค่ะ และอยากจะให้อยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะ มันก็คงเป็นเพราะว่าเธอไม่อยากจากกับโนบิตะค่ะ
ประตูมิติในยานสินค้า จะเชื่อมกันถึงเมื่อไหร่นะ
อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น นี่รอยแยกมิติก็กว้างขึ้นอีกแล้ว
ไม่อยากให้หายไปเลย อยากให้มันอยู่ ตลอดไป
ส่วนมุมมองที่โนบิตะมองเคลมจังนะคะ พี่นิกก็คิดว่าโนบิตะคงจะไม่ได้ชอบเคลมจังไปมากกว่าเพื่อนหรือว่าน้องสาวนะคะ แต่รู้สึกดีเวลาที่ได้เล่นกับเคลมจังค่ะเพราะไม่ว่าโนบิตะจะทำอะไรนะคะ เคลมจังก็ดูสนใจโนบิตะไปซะหมดค่ะ เช่น สอนเคลมจังเล่นพันได้นะคะ เธอก็ดูจะชอบมากๆเลยค่ะ ในขณะที่โลกของโนบิตะนะคะ ถ้าโนบิตะเล่นพันได้ให้สาวๆดู คงไม่มีใครสนใจค่ะ ถ้าโนบิตะชอบเคลมจังเหมือนที่เคลมจังชอบโนบิตะด้วยแล้วก็นะคะสองคนนี้ก็มีสิทธิ์ไปต่อมากกว่าเพื่อนได้เลยค่ะ มาถึงคนที่ 4 นะคะ เธอก็คือลิลูลูจาก movie กองทัพมนุษย์หุ่นเหล็กค่ะ ซึ่งเนื้อหาโดยย่อของ movie ภาคนี้นะคะ ก็จะเปิดมาว่าโนบิตะได้ไปเจอกับจูดซึ่งเป็นหุ่นยนต์ของลิลูลูค่ะ แล้วเก็บมาเป็นของตัวเองนะคะลิลูลูจึงได้ตามมาเอาคืนค่ะ พร้อมกับขอยืมเสื่อโลกกระจก เพื่อที่จะใช้เป็นฐานทัพลับของกองทัพมนุษย์หุ่นเหล็กค่ะ ที่เดินทางมายังโลกเพื่อที่จะยึดครองโลกอีกด้วยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ movie ภาคนี้ก็ไม่ค่อยเน้นความสัมพันธ์ ระหว่างโนบิตะกับลิลูลูสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะไปเน้นความสัมพันธ์ระหว่างโนบิตะกับปิโปมากกว่าค่ะ แต่ที่พี่นิกนำลิลูลูเข้ามารวมอยู่ใน7สาวที่ชอบโนบิตะด้วยก็เพราะว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะคะ ที่ลิลูลูเองเนี่ยเธอก็ยอมรับเลยนะคะว่าเธอรู้สึกดีกับโนบิตะเป็นพิเศษค่ะ มาต่อกันกับ3สาวที่เหลือนะคะ ซึ่งจะมาจากซีรีส์ตอนสั้นทั้งหมดนะคะ คนแรกนั่นก็คือนนจังค่ะ จากตอนหนูน้อยรองเท้าแดงค่ะ เนื้อหาย่อๆของซีรีส์ตอนนี้นะคะ ก็เปิดเรื่องมาว่าโนบิตะได้เจอกับรองเท้าสีแดงของนนจังนะคะ ซึ่งเธอก็คือเพื่อนของโนบิตะในวัยอนุบาลค่ะ โนบิตะจึงได้เล่าเรื่องราวของนนจังให้กับโดราเอมอนฟังค่ะ ว่าในอดีตนะคะ เคยทำเรื่องไม่ดีกับนนจังเอาไว้ค่ะและอยากที่จะไปขอโทษและเอารองเท้าไปคืนค่ะ แต่ก็ทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดราเอมอนจึงชวนโนบิตะนั่ง time machine กลับไปหานนจังในวัยอนุบาลนะคะ แล้วตัวโนบิตะเองก็ได้ใช้ผ้าคลุมกาลเวลา ทำให้ตัวเองกลับเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ เพื่อที่จะไปขอโทษนนจังนะคะ ซึ่งฉากนี้มันก็ทำให้เราทราบเลยนะคะว่านนจังชอบโนบิตะมากแค่ไหนค่ะ อีกทั้งเธอก็ยังใจดีกับโนบิตะมากๆเลยนะคะ แม้ว่าเธอจะโดนโนบิตะแกล้งแต่เธอก็ไม่เคยโกรธโนบิตะเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าใจดีกว่าชิซุกะก็ว่าได้นะคะเมื่อทั้งสองคนนี้นะคะ ได้ทำความเข้าใจกันนะคะ โนบิตะก็ได้ขอโทษนนจัง พร้อมกับคืนรองเท้าสีแดงให้กับนนจังอีกด้วยค่ะ ก็น่าเสียดายนะคะ ถ้านนจังยังอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็สองคนนี้ก็มีสิทธิ์พัฒนาความสัมพันธ์ที่สามารถมากกว่าเพื่อนได้เลยค่ะ มาต่อกันที่สาวคนถัดไปนะคะ เธอก็คือภูตหิมะจากตอนวิญญาณที่โนบิตะรักค่ะ ซึ่งเนื้อหาย่อๆของซีรีส์ตอนนี้นะคะ จะเปิดมาว่าเป็นวันที่อากาศเนี่ยหนาวมากๆเลยค่ะ แถมที่บ้านของโนบิตะนะคะก๊าซที่ใช้ทำความร้อนก็ดันหมดอีกด้วยค่ะ โดราเอมอนนะคะ ก็เลยนำของวิเศษที่มีชื่อว่ากำไลเรียกภูตนะคะออกมานะคะ เพื่อที่จะใช้เรียกภูตไฟให้มาสร้างความอบอุ่นให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะโนบิตะก็ได้ขอยืมกำไลเรียกภูตออกไปเล่นข้างนอกค่ะ พร้อมกับเผลอเรียกภูตหิมะออกมาแบบไม่รู้ตัวค่ะ หลังจากที่โนบิตะและภูตหิมะได้เจอกันแล้วนะคะ ทั้งสองคนก็ได้เล่นหิมะด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งฉากเหล่านี้นะคะ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าภูตหิมะเนี่ยเธอเริ่มจะหลงรักในตัวโนบิตะแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังยอมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อช่วยโนบิตะอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือการช่วยดูดไข้หรือว่าดูดความร้อนในตัวโนบิตะออกให้ค่ะ ทั้งๆที่เธอก็รู้นะคะว่าถ้าทำแบบนี้ตัวเธอจะหายไปค่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าภูตหิมะชอบหรือรักโนบิตะมากๆเลยค่ะ ถือได้ว่าโนบิตะนะคะ นอกจากจะมีเสน่ห์กับคนแล้วนะคะ ยังเนื้อหอมกับสิ่งที่ไม่ใช่คนอีกด้วยค่ะ มาถึงสาวคนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เธอก็คือลูลิค่ะ จากตอนเด็กสาวผู้งดงามที่โนบิตะหลงรักค่ะ ซึ่งเนื้อหาย่อๆเลยก็คือลูลีนะคะ เป็นหุ่นยนต์จากโลกอนาคตค่ะ ที่ดูเหมือนว่าเธอจะถูกส่งมาจากใครสักคนเพื่อดูแลโนบิตะค่ะ แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ เธอมีการป้อนโปรแกรมเพื่อที่จะกำจัดโนบิตะเอาไว้ค่ะ แต่ด้วยมิตรภาพและก็ความสัมพันธ์ระหว่างโนบิตะกับลูลีนะคะ มันก็เลยทำให้ลูลีสามารถฝืนโปรแกรมตัวเองได้ค่ะ แถมยังยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องโนบิตะอีกด้วยค่ะ และสิ่งที่ลูลีทำนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าลูลีจังนะคะ ชอบหรือว่ารักโนบิตะมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นการรวบรวม 7 สาวที่ชื่นชอบโนบิตะมาฝากกันค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ พี่นิอยากจะบอกว่าขอบคุณน้องๆ และท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่เสนอแนะไอเดียในการทำคลิปกันเข้ามาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าเสนอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากทำให้ครบทุกคลิปเลยนะคะ ก็สามารถเสนอกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ พี่นี่ก็รับฟังทุกคอมเมนต์ค่ะ อันไหนยังไม่เห็นนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหลังๆมาไม่รู้ว่าทำไมนะคะ YouTube แจ้งเตือนคอมเมนต์ไม่ครบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ พี่นิกต้องเข้ามาส่องคอมเมนต์ใต้คลิปเองตลอดเลยนะคะ ถึงจะเห็นครบทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ พี่นิกก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบมากๆก็สามารถกดแชร์ได้นะ ช่อง BINGSU นะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับโดราเอมอนล้วนๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เป็นแฟนคลับพี่มอนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BINGSU กันด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาที่พี่นิกอัพคลิปลงใหม่นั่นเองจ้า